พร้อมกันนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ เจ้าขอให้คำมั่นสัญญาต่อพันธกรณี
ในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
ในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
ด้วยการขับเคลื่อน
ด้วยการขับเคลื่อน
โครงการเขตพื้นที่การศึกษาสุจริต
โครง
สวัสดีเช้าวันเปิดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ผอ.มีความรู้สึกว่าวันนี้นะคะ ในการจัดการศึกษาของพวกเราในนามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของ อ่า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ถือว่าเป็นไป ด้วยความราบรื่น เกือบอันนี้คือคำนี้คือจริงๆนะ ถามว่าพวกเรา มีความสุขสนุกสนานเราทำกันได้ทุกคนเลยล่ะนะคะ กับเพื่อนเหมือนกันเรามีความสุขไปกินไปเที่ยวไป กลุ่มนิเทศจะต้องมีการเตรียมการในการลงโรงเรียนในช่วงของการเปิดเทอม กลุ่มแผน กลุ่มแผนจะต้องมีการประชุมในการทำแผน เดี๋ยวพอเพราะโรงเรียนจำเป็นจะต้องรู้ในเรื่องของการจัดทำแผนที่ที่ที่ถูกต้อง และก็เชี่ยวชาญในการเขียน วิสัยทัศน์พันธกิจในเรื่องของการเขียนโครงการต่างๆ หมุนมาที่กลุ่มบุคคล งานของท่านกำลังจะเข้าอีกไม่กี่วัน ทั้งในเรื่องของการ